กระบะมิตซูขับตัดหน้าเก๋งวีออสทางตรง ถูกชนกลางลำบาดเจ็บ1 ราย ที่หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ร้อยตำรวจโทอดุลศักดิ์แว่นใหญ่ ร้อยเวรสภ.เมืองตราด ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1 ราย หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดให้เดินทางไปรับ ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บชื่อนางศุพัชร์พร สัมมาวิทย์ บาดเจ็บศีรษะแตกขับรถยนต์กระบะมิตซูหมายเลขทะเบียนบใบไม้ 8535 ตราด สภาพรถด้านขวาถูกชนจนยับ ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจะปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด ส่วนรถยนต์อีกคันเป็นรถเก๋งโตโยต้าวีออสหมายเลขทะเบียน 3 กไก่บใบไม้ 6066 กรุงเทพมหานคร สภาพรถด้านหน้าพังยับ คนขับขี่ชื่อนายกิติพงษ์เสือเสนาอายุ 29 ปีไม่ได้รับบาดเจ็บ จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พบว่ารถกระบะของนางศุพัชร์พรขับมาจากซอย ตัดหน้ารถเก๋งวีออสที่ขับมาจากอำเภอเขาสมิง
ผมมาจากจันทร์
เหรอขับคันแดงเหรอ
คันแดงนี่แหละครับ
มาไงครับเล่าฟังนิดนะ
ครับพอดีผมเพิ่งซ่อมคอมพิวเตอร์จากธนาคารกสิกรออกมาจะไปสาขาตราดต่อไง ออกมาแล้วขับมาทางตรงรถกระบะนี้ออกมาตัดหน้าผมกระทันหันเลยเห็นอยู่ครับเบรกไม่ทันเบรกแล้วยังไงก็ไม่ทัน พอออกจากโค้งมาปุ๊บลงมาคิดว่าเขายังไม่ออกออกตัดเลยผมเบรกไม่ เลย เบรกแล้วไม่อยู่